มิถุนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สำหรับเช้าวันนี้นะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เช้าวันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนากันครับผมจะมีการ สาธิตการ ดำนาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่ครับสำหรับบรรยากาศนะครับผมนี่ก็เป็นถนนที่เข้าไปในท้องไร่ท้องนานะครับนี่ครับ นี่ครับมีนกบินบรรยากาศดีมากครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม นี่ครับตอนนี้ก็คือท้องนาเขียวขจีแล้วนะครับผมนี่ครับก็เป็นท้องไร่ท้องนาอันนี้เป็นนาหวานนะครับที่ผมเห็นอยู่เนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปที่ข้างหน้าโน้นนะครับผมจะพาไปชม การดำนานะครับเพราะว่าเป็นทางเลือกใหม่อีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากการดำนาเนี่ย จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีกว่านะครับการหว่านนะครับผม นี่ครับก็คือท้องไร่ท้องนานี่คือนาดำนะครับเนี่ยก็ดำดำมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ โน่นครับจะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านนะครับ นี่ครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านนะครับอันนี้เป็น ที่ลุ่มภาคกลางนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับผม นี่ผมก็พา เอฟ ซี ทุกท่านขับรถมาชม บรรยากาศของน้องๆทีมงานนะครับเขามาดำนากันครับที่นา แห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลงไปชมกันครับผม ครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนากันนะครับผมนี่ครับวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ลมพัดเย็นสบายดีมากครับที่ท้องไร่ท้องนาครับอากาศสดชื่นเย็นสบายดีนะครับ นี่ครับมาชมการดำนากันนะครับผม นี่ครับสำหรับแปลงนี้นะครับแปลงนี้เป็นนาหวานนะครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทุกท่านไปชมบรรยากาศการดำนากันนะครับ นี่ครับสำหรับนาดำนี่ก็ตอนนี้น้ำเยอะมากนะครับ น้ำที่คลองนี่เยอะมากเลย นี่ครับน้ำที่คลองเยอะมากนะครับ สำหรับที่นาแปลงนี้นะครับผมก็จะเป็นการดำนะครับว่าว่าจะไม่หวานเหมือนแปลงอื่นๆนะครับผมเนื่องจากว่า ทาง เจ้าของนาเนี่ยนะครับเขาได้ปลูกข้าวนะครับเป็นข้าวพิเศษนะครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารพิษนะครับผม อันนี้ทำไว้อีกแปลงหนึ่งโดยเฉพาะครับสำหรับแปลงข้างๆนี้จะเป็นนาหวานทั้งหมดนะครับ นะครับมาชมบรรยากาศกันนะครับผม อันนี้ผมให้ชมบรรยากาศยาวๆไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้านะครับเนี่ยต้นกล้าครับ ต้นกล้าข้าวนะครับผม อันนี้พันธุ์ไรซ์เบอร์รี่นะครับ พันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ นี่ครับน้องๆทีมงานเขากำลัง ดำกันอยู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับเพราะว่าต้องใช้เทคโนโลยีในการทำการเกษตรนะครับผมเพราะว่าอย่างรถดำเนี่ยก็นำเข้าจาก เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นข้าวพิเศษนะครับเป็นข้าวพิเศษนะครับผมว่าเจ้าของนาเขาเอ่อก็คือออกแบบมาให้กับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับไรซ์เบอร์รี่ก็คือเป็นข้าวปลอดสารนะครับเพราะว่าใช้สำหรับรับประทาน เป็น เอ่อข้าวพิเศษนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็รถน้องๆเขา เทรลเลอร์นะครับก็ใส่รถ ดำนามานะครับผม นี่ครับวันนี้ก็คือแปลงนี้ก็ดำไปเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เป็นเส้นตรงเรียบร้อยครับ ก็คือทุกอย่างต้องเป็นการเตรียมดินให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเพื่อให้ดินเรียบๆก่อนที่จะทำการดำนะครับ กลับมาแล้วครับรถครับ นี่ครับเอ่อท้องไร่ท้องนานะครับนี่ครับผมพาชมบรรยากาศที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยนะครับผม มีนกกาบินว่อนทั้งหมดนะครับนะครับมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ชมนะครับน้องๆที่เขามาดำนากันนะครับผม สำหรับแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่หว่านนะครับวันนี้นาหว่าน อันนี้เป็นนาดำนะครับ ท่านผู้ชม ก็คือว่านาดำเนี่ยจะเป็นข้าวพิเศษนะครับผมนะครับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับไรซ์เบอร์รี่ นะครับมาดู บรรยากาศกันครับ อันนี้ก็เราก็จะใช้เทคโนโลยีนะครับจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ครับมาดู มาถึงโค้งแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเติมกล้านะครับ น้องๆเขาจะเติมกล้าไว้นะครับ เติมกล้าไว้นะครับกล้าก็อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เขาก็จะดำ ตามระบบที่ตั้งไว้นะครับ ระยะนี่ก็เช็คระยะตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ครับเช็คระยะแล้วนะครับผม เช็คระยะเสร็จปุ๊บครับเช็คระยะเรียบร้อยนะครับก็จะเริ่มทำการดำแล้วนะ นี่ครับไปแล้วครับ เพราะนั้นเส้นตรง เรียบร้อยนะครับผมนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากครับผมนะครับ การดำนากับนาหว่านต่างกันยังไงครับก็คือผลผลิตจากการดำนาเนี่ยเนื่องจากระยะห่างของกล้าต้นกล้าเนี่ยนะครับ เขาจะเสมอกันนะครับก็คือว่าเป็นร่องเป็น เรียบร้อยนะครับเวลาเขาแตกกอขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้มีพื้นที่ว่างนะครับ จะไม่ทำให้การหว่านปุ๋ยหรือให้ยาเนี่ยมีปริมาณลดลงนะครับก็คือว่า ข้าวจะ เอ่อขึ้นดีกว่านาหว่านนะครับเนื่องจากนาหว่านเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดระยะห่างของต้นข้าวได้นะครับก็คือผลผลิตก็คือจะต้องใช้ปุ๋ยในปริมาณที่ เยอะกว่านาดำนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีๆนะครับก็ออกมาท้องไร่ท้องนากันนะครับผม อากาศสดชื่นเย็นสบายครับลมพัดเย็นสบายมากชมนกชมไม้นะครับนะครับเป็นพื้นนาที่ลุ่มภาคกลางนะครับผมเพราะว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวที่แท้จริงนะครับผมเพราะว่า ระบบภาคกลางนี้ น้ำไม่เคยขาดนะครับเพราะว่าเป็นระบบน้ำที่ชลประทานนะครับผมเพราะว่าทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับ ก็คือหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ทำใหม่ได้เลยนะครับผมอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรของเกษตรกรเองนะครับ ตอนนี้ก็มาใช้เทคโนโลยีนะครับเพราะว่า หลังจากที่เมื่อก่อนนี่ก็ใช้นาหว่านอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผลผลิตบางทีมันก็จะไม่ได้ผลที่ดีที่สุดนะครับ ก็มีทางเลือกใหม่ก็จะเป็นใช้เทคโนโลยีนะครับใช้เครื่องดำนานะครับ นะครับเครื่องดำนานะครับผมตอนนี้ก็คือ มาชมมาให้พี่น้องมาชมกันนะครับนี่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ครับ ลมพัดเย็นสบายดีมากครับ สำหรับ นาดำนี่นะครับก็ผมชี้แจงไปแล้วนะครับเป็น เป็นข้าวพิเศษนะครับเป็นข้าวพิเศษเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม อันนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่ที่ในท้องตลาดก็จะเห็นบรรจุถุงขายนะครับ เป็นข้าวกล้องสมุนไพรนะครับ ผมเป็นข้าวสมุนไพรนะครับ ครับ
ซูมใกล้ๆดิ
นี่ครับ อันนี้ก็คือนกนะครับผมเนี่ย เรามาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับเด็กครับ อันนี้นกอะไรนะเขาเรียกนกนกกระยางนะครับ นกกระยางก็เป็นถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ผมเพราะนกกระยางเขาจะกินหอยเป็นวัชพืช เอ้ยที่ เอ่อเป็นศัตรูพืชเนี่ยนะครับ เพราะว่านกกระยางนั้นจะกินพวกหอยนะครับ ก็คือไม่ให้มากัดต้นข้าวนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ท้องไร่ท้องนานะครับ อันนี้ผมพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมกันครับผม อันนี้บรรยากาศจริงๆนะครับ สดๆเลยนะครับผม
เขากินอาหารบ้างโทรมา
นี่ครับ วันนี้ก็คือเป็น พันธุ์ข้าวนะครับ พันธุ์ข้าวเนี่ยเราต้องเพาะสถานที่โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับรถดำโดยเฉพาะนะครับผมนะครับ ก็คือว่ารากของเขาจะมีแปลงเพาะโดยโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับรถดำโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าจะไม่ใช้มีการ เอ่อ เพาะ ตามธรรมดาทั่วไปนะครับผมก็ต้องเฉพาะเฉพาะรถดำเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็ผมพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมกันนะครับ บรรยากาศวันนี้ครับผม ครับก็มาชมบรรยากาศกันนะครับน้องเข้ามาแล้ว อันนี้ผมถ่ายสดๆให้ดูเลยนะครับผม อันนี้เป็นนาที่เอ่อไม่ใช่นาของเราทำเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นนาที่เรา เอ่อมีเครื่องมือนะครับ เครื่องยนต์นะครับ รับจ้างในส่วนที่เป็นการดำนานะครับ ก็คิดเป็นไร่ไปนะครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจนี้ได้เลยนะครับ บริการทำนาครบวงจรนะครับผม นะครับก็ อันนี้น้องๆเขาก็จะทำ เอาข้าวเตรียมแล้วนะครับนะครับ วิธีการเตรียมข้าวนะครับ เครื่องจักรกลเนี่ยเขาจะมีร่องของเขานะครับนี่ครับ ข้าวกล้าก็ต้องออกแบบพิเศษนะครับ ต้องสถานที่เพาะก็ต้องตรงตรงกับที่เครื่องจักรเขาออกแบบไว้ทั้งหมดนะครับผม ถ้างั้นก็จะ ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ทุกอย่างต้องมีมาตรฐานตามกำหนดทุกอย่างเลยนะครับผม เพราะว่าการดำนาทุกอย่างก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เท่าแก่เนี้ยครับผมนี่เท่าแก่รถดำนานะครับเนี่ย อันนี้บรรยากาศสดๆเลยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศสบายๆนะครับ ท้องไร่ท้องนาที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับผม
ครับเนี่ยครับมีบริการ ติดต่อมาได้ตามเพจนี้นะครับผม มีบริการทำนาครบวงจรครับผม จากคนที่ชอบทำนาครับเนี่ยคนชอบทำนากัน วันนี้ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ผมพาชมบรรยากาศยาวๆเลยนะครับ บรรยากาศที่ท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับ ลมพัดเย็นสดชื่นสบายดีมากครับผมวันนี้ นี่ครับ วิธีการตีนานะครับผมตีนาก็เหมือนกับ นาดำทั่วๆไปนะครับ ข้างบนมีไอพ่นด้วยนะครับผมนี่ครับ ไม่รู้ว่าไปชายแดนเขมรหรือเปล่าครับผม <laughs> นี่ครับจะมีเสาไฟฟ้าพาดผ่านนะครับ สำหรับผมเองนะครับตอนนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ จะมาอยู่ที่บ้านนอกคอกนาเนี่ยนะครับก็อยู่ที่อำเภอ วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับเพราะว่าบ้านพ่อตาแม่ยายอยู่ที่นี่นะครับ ก็ เป็นวันหยุดทำงานนะครับแต่สำหรับผมนี่ก็ เกษียณแล้วนะครับก็ทำอาชีพอิสระไปนะครับผมไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับ ก็ออกมาดู น้ำดูท้องไร่ท้องนาเรานี่แหละครับ ดูนกดูไม้ ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยครับ มีความสุขกายสุขใจดีมากครับผมครับ ที่อ่างทองเนี่ย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆนะครับ ถ้าอยากได้ปลานะครับ เอาแหมาหว่านนี่ก็ได้แล้วนะครับครับ ได้กินเลยนะครับนะครับปลาเยอะครับ นี่ครับมีต้นมะพร้าวนะครับผมวันนี้ก็ ออกมา ท้องไร่ท้องนากันครับ มาชมบรรยากาศนะครับนี่ครับ คือระบบคลองชลประทานของเขานะครับ น้ำจะไม่ขาดเลยนะครับ ไม่ว่าหน้าไหนนะครับ นะครับ ข้างบนมีไอพ่นด้วยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเครื่องบินทหารนะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผมก็วันนี้ก็ผมมาพาผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านมาชมบรรยากาศสบายๆที่ท้องไร่ท้องนานะครับ กับทีมงานน้องๆเขานะครับ ก็คือ ดำนานะครับ การดำนานะครับ เพราะว่าวันนี้มี ที่นาต้องดำอยู่หนึ่งแปลงนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม